ขนมจีนมันเป็นของคาวแต่ว่าทำไมเรียกขนมแถมยังมีคำว่าจีน เอ๊ะมันมาจากประเทศจีนหรือเปล่า คืออย่างคนภูเก็ตเนี่ยเขาก็บอกว่าเขานิยมกินนมจีนเนี่ยกับห่อหมก หิวแต่ไม่รู้จะสั่งอะไรดี
ถามนายฮ้อยนายฮ้อยก็ไม่ตอบ
ตามสั่งปากซอยก็กินจนเบื่อ
ทำเองสุนัขก็ไม่รับประทาน
และนี่คือทางออกของคุณกับ podcast วงในวันละร้าน
วันละล้านเลยอะน้อง
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ podcast วงในวันละร้านนะคะ และแนทพี่ลามพี่ฮ้อย3คนเหมือนเดิมนะคะเย้ก็วันนี้นะคะบอกเลยว่าคนรักขนมจีนเนี่ยเร่เข้ามานะคะ
เย่
บอกตั้งแต่ต้นเลยนะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปกินขนมจีนนะพี่ลาม
เอาบอกเลยเหรอ่ะ
พี่ฮ้อยด้วย ใช่บอกเลย <laughs> ไม่รู้จะเกริ่นไปทำไมแล้วก็บอกเลยละกันนะคะ ก็แต่ก่อนจะไปกินขนมจีนกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีใครสงสัยเหมือนแนทว่าไม่ว่าทำไมขนมจีนถึงชื่อนี้คือแบบมันไม่ใช่ขนมทำไมถึงเรียกขนม
ไม่มี
มันมาจากเมืองจีนเหรอสงสัยกับน้องหน่อยไม่ได้หรอ
เอา ทำไมครับทำไม
เขาอยากรู้โอเคงั้นก็ถ้าอยากรู้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยละกันพอละ ก็สำหรับขนมจีนนะคะมันเป็นอาหารคาวชนิดหนึ่งที่ทำด้วยแป้งมีลักษณะเป็นเส้นๆคล้ายเป็นเส้นหมี่ขาวอะไรเงี้ยนะคะมีขนาดเล็กนุ่มลื่นมักจะกินกับพวกน้ำยาน้ำพริกอะไรแบบนี้นะซึ่งขนมจีนเนี่ยมันถือว่าเป็นอาหารคาวที่มีอยู่ทุกภาคของไทยเลยพี่ล่ามพี่หอยหลายคนก็อาจจะสับสนว่าขนมจีนมันเป็นของคาวแต่ว่าทำไมเรียกขนมแถมยังมีคำว่าจีนเอ๊ะมันมาจากประเทศจีนหรือเปล่าซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยนะคะคือขนมจีนเนี่ยมันมีต้นกำเนิดมาจากมอญต่างหาก
อืม
ซึ่งเขาเรียกกันว่า ขนมจีน นะคะโดยคำว่าขนมเนี่ยหมายถึง
นี่มาจากพวกคนยุโรปเรียกขนมจีน
การ ขนมอ๋อแบบว่าเสียงแบบว่าฝรั่งฝรั่งนิดนึงใช่ไหม
ขนมจีน
ซึ่งคำว่าขนมจริงๆแล้วมันคือการแบบจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยส่วนคำว่าจินเนี่ยมันแปลว่าทำให้สุกนะนอกจากนี้นะคำว่าขนอมเนี่ยเขาบอกว่าสันนิษฐานนะคะน่าจะใกล้เคียงกับคำไทยคือคำว่าข้าวหนมที่แปลว่าข้าวที่นำมานวดให้เป็นแป้งนะคะซึ่งภายหลังเนี่ยเขาแปลงมาเป็นคำว่าขนมมาจากคำว่าข้าวหนมพูดพูดพูดมากลายมาเป็นขนมนั่นเองนะคะก็เลยเกิดเพี้ยนเสียงนะรวมไปรวมมาจากขนมจีนเนี่ยก็เลยมาใกล้เคียงกับคำว่าขนมจีนนั่นเองก็ถ้าจะให้สรุปนะก็คือเหมือนกับคำว่าขนมเนี่ยมันก็มาจากคำว่าข้าวหนมของไทยเราที่แปลว่าข้าวมานวดเป็นแป้งแล้วก็เพี้ยนเสียงมาเรื่อยๆกลายมาเป็นขนมขนมขนมอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นขนมจีนนั่นเองนะคะโดยขนมจีนหรือว่าขนมจีนเนี่ยเขาแบ่งออกมาเป็น3ชนิดด้วยกันพี่ล่ามพี่หอย
อื ม
ประเภทแรกเลยนะคะเขาเรียกว่าขนมจีนแป้งหมักนะอันนี้จะเป็นเส้นอ่อนนุ่มลื่นมีกลิ่นหอมจากการหมักโดยมันผลิตจากข้าวหรือว่าแป้งที่มีการหมักไว้ 2-3 วันก่อนจะนำมาให้ความร้อนแล้วก็รีดเป็นเส้นอันนี้ก็คือขนมจีนที่เราคุ้นชินกันอยู่นั่นแหละเนาะก็จะมีกลิ่นของการหมักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อย่างที่2นะคะคือขนมจีนแป้งสด ชนิดนี้เขาบอกว่ามันมาจากข้าวหรือว่าแป้งสดวิธีทำเนี่ยก็จะคล้ายกับขนมจีนแป้งหมักเลยแต่ว่ามันง่ายกว่าตรงที่ว่าไม่ต้องแช่ข้าวไว้หลายวันไม่ต้องหมักนะคะก็เลยทำให้ขนมจีนเนี่ยมันจะออกสีขาวกว่านะคะและเส้นเนี่ยก็จะมีความนุ่มน้อยกว่าขนมจีนแบบหมักที่สำคัญก็คือจะไม่มีกลิ่นหมักๆเลยด้วยซ้ำนะคะและอย่างสุดท้ายเลยก็คือขนมจีนแห้งกึ่งสำเร็จรูปไม่รู้ว่าเคยเห็นกันไหมคือตอนแรกอ่ะมันหน้าตามันจะคล้ายๆกับหมี่ขาวแบบแห้งๆบะหมี่ขาวกึ่งสำเร็จรูปอ่ะแต่พอลงไปต้มปุ๊บเฮ้ยมันกลายมาเป็นขนมจีนเฉยเลยอันนี้ก็คือแบบเคยซื้อมาทำอยู่ครั้งนึงก็แบบว้าวซ่าเหมือนกันนะคือมันเป็นขนมจีนอีกรูปแบบนึงในรูปแบบเส้นแห้งนี่แหละที่ทำให้เก็บได้นานแล้วก็พร้อมกินได้ทุกมื้อเลยนะคะมันมาจากตัวการหมักข้าวหรือว่าแป้งนี่แหละแล้วก็มานวดขึ้นรูปเป็นเส้นนำมาตัดแล้วก็เรียงก่อนจะเข้าเครื่องอบแห้งนะจนได้ขนมจีนแห้งสำเร็จรูปที่ก่อนกินเนี่ยต้มแค่ 5-10 นาทีแค่นั้นเลยคือเหมือนกับวิธีก็เหมือนกับเวลากินแบบกึ่งสำเร็จรูปทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่เกริ่นไปว่าขนมจีนเนี่ยแต่ละภาคเนี่ยมันก็มีแตกต่างกันไปคือน้ำยาแตกต่างกันไปอย่างแต่ละภาคอย่างภาคกลางเนี่ยก็จะนิยมกินกับพวกน้ำพริกน้ำยาแกงเผ็ดชนิดต่างๆนะคะโดยน้ำยาของภาคกลางเนี่ยนิยมรับประทานกับพวกน้ำยากะทินะแล้วก็จะเน้นพวกกระชายเป็นหลักอันนี้ก็น่าจะจำได้นะว่ากลิ่นมันเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ส่วนน้ำพริกเนี่ยก็จะเป็นแบบขนมจีนของชาววังที่จะมีแบบถั่วเขียวถั่วลิสงกินกับพวกเครื่องเคียงผักสดผักลวกแล้วก็ผักชุบแป้งทอดอันนี้เคยกินกันไหมผักน้ำพริกน้ำยาน้ำพริกมันจะหวานๆหน่อยเนาะใช่ไหมคะแล้วก็นอกจากนี้ยังจะมีขนมจีนซาวน้ำด้วยอันนี้เนี่ยคือเป็นของโปรดแนทมากแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่ากินได้ยังไงคือมันเป็นขนมที่ใส่สับปะรดใส่แบบน้ำกะทิแบบน้ำกะทิสดน้ำกะทิเพียวๆเลยนะทุกคนแล้วก็มีแบบพริกขี้หนูมีกระเทียมมะนาวนะซึ่งน้ำกะทิที่เขาใช้เนี่ยเป็นหัวกะทิเคี่ยวเลยนะไม่รู้เคยกินไหมไอตัวเนี้ยอันนี้คือแบบมันค่อนข้างแปลกนิดนึงแล้วก็จะมีกุ้งแห้งโรยด้วยอะไรเงี้ยเนาะมันจะแบบเหมือนจะขนมหวานหรือเปล่าหรือรสชาติมันจะงงๆนิดนึงแต่กินแล้วมันสดชื่นดีเขาเลยบอกว่านิยมกินกันในช่วงสงกรานต์ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นภาคเหนือนะคะเขาจะเรียกว่านี่ไงขนมเส้นอันนี้พี่ฮ้อยบอกว่าพี่ฮ้อยเหมือนกับเคยได้ยินว่าเขาเรียกว่าขนมเส้นเนาะซึ่งอันนี้เป็นคำเรียกของคนภาคเหนือนะคะเรียกว่าขนมเส้นข้าวเส้นหรือว่าข้าวหนมเส้นก็ได้เหมือนกันนะซึ่ง ขนมจีนของคนภาคเหนือเนี่ยเขานิยมกินกับเมนูที่มีชื่อว่าน้ำเงี้ยวนะคะนิยมกินอันนี้กันมากๆเลยนะซึ่งเขาจะเรียกว่าน้ำเงี้ยวหรือว่าน้ำงิ้วก็ได้นะคะที่มี
เขาไม่กินข้าวซอย
มันมาจากเกสรดอกงิ้วป่านะคะที่เขาใส่เข้าไป ส่วนภาคอีสานเนี่ยเขาก็จะเรียกขนมจีนว่าข้าวปุ้นนะคะนิยมกินกับน้ำยาที่ใส่ปลาร้าเอ้ยน่ารักเนาะเรียกว่าข้าวปุ้นอะภาคใต้นะคะเรียกว่าขนมจีนว่าอ่านว่าอะไรวะ โนมจีนเหรอก็เลยเดี๋ยวเราจะให้พี่ล่ามเนี่ยโทรหาเพื่อน
นุ่มจีน รอเก็ตมึงพูดคำว่าขนมจีนแบบภาษาใต้ให้ฟังหน่อยดิ
ขนมจีน
เมื่อกี้นะเราก็โทรถามจากมาจากจังหวัดอะไรคะเพื่อนพี่ล่าม
สงขลา
เป็นคนสงขลาโดยกำเนิดนี้ก็เลยเรียกว่านมจีนนะคะ <laughs> โอเคเราก็รู้แล้วว่าเรียกว่านมจีนเนาะแต่ว่าคนใต้เนี่ยเท่านั้นยังไม่พอนะคือเขายังบอกว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยก็กินกับน้ำยาที่ไม่เหมือนกันคืออย่างคนภูเก็ตเนี่ยเขาก็บอกว่าเขานิยมกินนมจีนเนี่ยกับห่อหมก อยากพูดนะคุณพี่ ก็คือว่าเขานิยมกินนมจีนกับ
ขนมจีนนี่
ห่อหมกหรือว่าปาท่องโก๋นะคะส่วนคนจังหวัดชุมพรนะเขานิยมกินกับทอดมันปลากายทุกคนนะแล้วก็คนนครศรีธรรมราชเนี่ยเขาจะนิยมกินขนมจีนเป็นอาหารเช้าคู่กับข้าวยำซึ่งน้ำยาของทางภาคใต้เขาบอกว่าส่วนมากเนี่ยก็จะนิยมใส่ขมิ้นซึ่งแตกต่างจากของภาคกลางที่จะนิยมใส่กระชายอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะรู้จักนมจีนข้าวปุ้นขนมเส้นกันไปแล้วนะคะแล้วก็ขนมจีนแบบกลางกันไปแล้วเนี่ย อ่ะน้ำลายสอกันแล้วใช่ไหมก็
สุพรรณชัด
<laughs> อย่าแซวน้องเซ่อ่ะนะคะ
ๆขนมจีนนี่
ขนมจีนนี้
เหมือน
วันนี้เนี่ยนัทก็เลยสั่งขนมจีน2ภาคมาให้พี่ล่ามพี่หอยกินกันนะคะซึ่งร้านที่นัทสั่งมาเนี่ยอยู่ใกล้ๆออฟฟิศเราเองนะคะเป็นร้านที่มีชื่อว่าขนมจีนเจ๊เฉยสุขุมวิท71นะคะร้านนี้เนี่ยได้รับคะแนนนิยมจากผู้ใช้บนแอปพลิเคชัน wongnai ไป 3.8 ดาว 34 เรตติ้ง แล้วก็ 25 รีวิวเลยนะคะโดยคุณพลอย YNP นะคะก็รีวิวเอาไว้ว่าเป็นร้านขนมจีนยามเช้าที่มีให้เลือกหลายแกงนะคะผักสดก็จัดเต็มไปตอน 8 โมงเช้าร้านก็พร้อมขายแล้วนะคะที่นี่มีทั้งน้ำยากะทิน้ำยาปูน้ำยาป่าน้ำพริกน้ำเงี้ยวแกงเขียวหวานแกงไตปลาโอ้โหเยอะมากแล้วก็ราคาเนี่ยเริ่มต้นแค่ที่35 บาทแล้วแต่เมนูนะคะซึ่งน้ำยากะทิของเขาเนี่ยเข้มข้นเลยนะคะถือว่าผ่านชอบมากอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนัทก็เลยสั่งมาทั้งหมด2ภาคด้วยกันอย่างที่บอกไปนะคะก็มีน้ำยากะทิอย่างนึงนะแล้วก็มีน้ำเงี้ยวอย่างนึง มาก็เริ่มจากน้ำยากะทิก่อนเลยนะคะนี่เขาก็ให้ขนมจีนแยกมาให้แล้วก็มีผักเต็มไปหมดเลยนะอย่างที่บอกไปเลยมีทั้งกะหล่ำปลีถั่วงอกแตงกวาถั่วฝักยาวนะฮะแล้วก็มีนี่ด้วยเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นเกี่ยมฉ่ายดองอะเนาะ เดี๋ยวน้องจะตักให้นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยโอ้โหทุกคนโชว์นิดนึง คือเนื้อปลาของเขานะใส่มาแบบไม่แกล้งอะใส่มาจริงๆอะไม่ได้แกล้งๆไม่ใช่หลอกๆนะแล้วก็มีลูกชิ้นปลากาย3ลูกเลยเด้อ นี่ซึ่งเซตเนี้ย55 บาทเท่านั้นนะฮะอุ๊ยร้อนๆเลยอะ
ร้อนเกิน
เป่าก่อนเป่าก่อน
อื้อหือ
ยังไงไหนเล่าสิ
อืมยากะทิ
มันคือน้ำยากะทินะคะที่มันมีที่เขาบอกไงว่าเขาจะใส่กระชายได้กลิ่นไหมเนาะหอมเนี่ยแค่นั้นยังไม่ได้กินนี่นะได้กลิ่นกระชายแล้วเนี่ยชอบมากเลยหอมมาก
เหรอ ไม่เคยได้กินกระชาย
กลิ่นกระชายอ่ะเนี่ยคือกระชายเขาเรียกว่ากระชาย แอบใส่แบบ ถั่วงอกเอ้ยถั่วฝักยาว
ว่าไง
เป็นไงคะไหนเหล่าซิคุณพี่ ไหนลองชิมบ้างหน่อย
อืม
สำหรับแนทคือเนื้อปลาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ให้มาเป็นแค่แบบน้ำกะทิใส่เครื่องแกงอ่ะ
อืม
คือเป็นเนื้อปลาจริงๆแต่ว่าใครที่ชอบรสจัดๆจ้านๆเผ็ดๆอ่ะอาจจะไม่ใช่ร้านนี้เพราะร้านนี้เนี่ยค่อนข้างแบบเด็กกินได้อ่ะคือมันเป็นขนมจีนที่มันไม่เผ็ดเลยอ่ะ
อืม
แต่ว่าหอมนะกลิ่นกระชายเครื่องแกงพริกแกงของเขาเนี่ยหอมชัดมากแล้วก็เนื้อปลาด้วยแต่ว่ารสชาติมันไม่เผ็ด
อืม
นะเด็กๆน่าจะกินกันได้ แล้วก็รสชาติค่อนข้าง เค็มนำนิดนึงความรู้สึก
ก็ ผมไม่ใช่เซียนทางด้านขนมจีนนะ
อ่า
ซึ่งผมกินแล้วก็รู้สึกว่าเออเนื้อปลามันแน่นกว่าที่อื่นนั่นแหละอ่า
คือตัวอันนี้คือหมายถึงตัวปลาที่ใส่เข้าไปด้วยใช่ไหมแล้วก็ตัวลูกชิ้นปลากายด้วยเฮียรู้สึกว่าปกติมีพี่ฮอยบอกใช่ไหมว่ามันจะแบบส่วนมากเขาจะใส่เป็นตัวกระจิ๊ดหนึ่งเป็นลูกชิ้นเล็กๆแต่ว่าอันนี้เนี่ย
อ่านั่นแหละ เป็นลูกชิ้นกลมๆแบบ ไข่ปลาริวกิว
<laughs> เวอร์ไปอันนี้ก็คือลูกชิ้นแบบปลาจริงๆใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะกินไปพร้อมๆกันยิ่งกับผักก็นะดีด้วยแล้วพี่ฮอยเขาว่าไงบ้าง
ใหญ่ อืม เขาบอกเขาชอบ เขาชอบครับว่าปลาเนื้อปลาที่ใส่มามันเน้นแล้วก็ลูกชิ้น มีขนาดใหญ่ อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นขนมจีนเส้นหมักเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี่กลิ่นความหมักมาเลยอ่ะ
อ่า เพิ่งเคยกินเส้นหมักนะครับ
อืมอืม
ว่าปกติขนมจีนในเข่งนี่กลิ่นมันจะไม่ได้ขนาดนี้เนาะ
มันจะไม่ได้กลิ่นแรงเท่านี้นะคะ
อ่า
แต่เมื่อกี้กินพร้อมกับตัวผักยิ่งอร่อยอ่ะคือมันมีความเขียวๆนิดนึงอ่ะไม่รู้ไม่นี่ไม่ยอมกินผักคือแบบอย่างที่รู้เลยว่าเครื่องผักที่เขาให้มาเนี่ยว่าเมื่อกี้แล้วมันทำให้รสมันชูมากยิ่งขึ้นนะมันทำให้ไม่เลี่ยนง่ายขึ้นนะคะไม่เลี่ยนง่ายจนเกินไปมันมีความเขียวๆของผักเข้ามาช่วยด้วยอะไรเงี้ยนะ
อืม
อืม
นายฮ้อยบอกว่ากินขนมจีนเนี่ยเราควรจะต้องกินคู่กับผักนะครับ
อืม
เออบอกให้ผมฟังนะ
อืมใช่บอกให้เด็กไม่กินผักต้องกินไว้คือโดยเฉพาะโหระพานี่อย่างชอบเลยมันมีความหอมแบบ
<laughs> โอ้โหเราพากินได้เออผักพวกนี้ก็กินได้
อ่า อืมอืม
อืม
เพราะมันจะมีอย่างที่ได้ยินพี่ฮอยแปลไว้นะบอกไว้ว่าแบบ มันเหมือนมันทำให้เรากินได้หมดเร็วได้หมดแบบเจริญอาหารมากขึ้นเพราะว่า
ครับ
มันไม่เลี่ยนกะทิ
ว่า ขนมจีนน้อยครับแต่ว่าเราต้องใส่ผักเยอะๆเราจะอิ่ม
อ่ะอันนี้ก็เป็นขนมจีนน้ำยากะทิของภาคกลางนะคะก็
ครับ
เจ้านี้ก็ค่อนข้างบอกเลยก่อนแล้วกันว่าไม่เผ็ดใครที่อยากได้ความเผ็ดนะอาจจะต้องยกมือขอแบบพริกแห้งพริกป่นมาเติมได้นะคะก็เรามาที่ภาคเหนือกันแล้วนะคะกับน้ำเงี้ยวนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเขามีทั้งเท้าไก่นะถ้าพี่รามเรียกว่า
อ่า ตีนไก่
นะเรียกว่าตีนไก่ก็ได้หรือเท้าไก่ก็ได้นะคะแล้วก็จะมีหมูสับนะ
เท้าไก่ไม่ค่อยชินนะ
<laughs> เท้าไก่นะคะแล้วก็มีเลือดนะคะแล้วก็นี่เลยตัวน้องดอกงิ้วเกสรงิ้วนะคะที่เขาบอกไม่รู้เพื่อนๆเห็นกันไหมจึ้งนะคะแล้วก็มีพวกมะเขือเทศอ่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยดีกว่าซึ่งก่อนอื่นเลยต้องลืมบอกว่าขนมจีนของเขาเนี่ยตอนเขาเสิร์ฟมาเนี่ยมันจะมีกระเทียมเจียวกับต้นหอมมาด้วยเพื่อนๆทำให้เหมือนกับขนมจีนมันมีกลิ่นหอมมากขึ้นอ่ะเราไม่ได้กลิ่นแทบจะไม่ได้กลิ่นขนมจีนหมักเลยเพราะว่ากลิ่นกระเทียมเจียวมันกลบไปหมดเลย
อืม อืม
นะ
ไม่เคยกินเลยนะขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ย
ยังเหรอ
อืม
ปกติเขาจะกินกับแคบหมูด้วยกากหมูแคบหมูด้วย
เลยไม่รู้ว่า รสชาติที่อื่นมันเป็นยังไง
ดั้งเดิม สำหรับแนทคือขนมจีนน้ำเงี้ยวมันจะก่อนอื่นเลยคือมันไม่มีกะทิ มันจะมีความแบบ ใสๆจงๆเจ๋งๆนิดนึงนะแล้วก็มีความมันๆอันนี้คือปกติดั้งเดิมที่ไม่กินแล้วก็จะรสจะค่อนข้างเปรี้ยวจากมะเขือเทศ
อืม
แล้วก็เผ็ดตามส่วนสำหรับเจ้านี้เนี่ยก็คล้ายๆกับความรู้สึกเมื่อกี้คือไม่เผ็ดเลยเนาะ
อ่าไม่เหมือนไม่อันเมื่อกี้เหมือนจะสักเผ็ดซะกว่าอืม
เผ็ดกว่าซะด้วยซ้ำใช่ไหมคืออันนี้ก็น่าจะคล้ายกันนะเวลากินก็ควรจะกัดกินกับพวกพริกแห้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะขอโทษค่ะสำหรับเจ้านี้ก็รู้สึกว่ารสค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรกลางๆคือไม่ได้แบบเปรี้ยวโดดเค็มโดดไปซะทางใดทางหนึ่งอะไรเงี้ยคือกินเรื่อยๆกินง่าย
กลางๆอืม คือ อยากไปทางไหนก็ไปเติมเอาทางนั้นเติมด้วยตัวเองดีกว่า
ๆ นี่ตอนนี้พี่ฮอยเขาตักมะเขือเทศคืออันเนี้ยเจ้านี้เขาจะให้มะเขือเทศเป็นแบบหั่นครึ่งใส่เป็นลูกๆมาให้เลยนะคะนี่พี่ฮอยกำลังกินกับมะเขือเทศอยู่ด้วย
อืม คือในฮ้อยมาจากภาคเหนือนะครับ
ใช่เหรอ
เขาก็จะกินพวกนี้เยอะ นะเขาจะบอกว่า
อืม
คือ คือรสชาติเนี่ยมันก็คือกลมกล่อมเป็นเบสกลางๆนะ
อืม อืม
ปกติเขาจะมี
มะนาว
มะนาวอะไรพวกนี้ผักเครื่องเคียงอะไรเงี้ย
มาให้เติมใช่
อ่า
นี่เราจะต่อคำกันทำไมเนี่ย
ใช่
<laughs> ซึ่งพี่ฮ้อยเขาบอกว่าปกติเขาจะบีบมะนาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำให้รสจัดจ้านขึ้นก็เหมือนกันคือมันเหมือนแบบรู้สึกว่าร้านนี้เขาปรุงมาเป็นเบสกลมกล่อมอย่างที่บอกอะเราอยากได้เปรี้ยวเผ็ดเพิ่มอะสามารถเติมเอาได้เพราะปกติพวกนี้เขาก็จะเคียงมากับมะนาวหรือว่าผักเกียมฉ่ายดองอะไรอย่างเงี้ยมาให้อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย
อืม อ่า ก็คงทำให้แบบทุกคนมากินได้อะ
กินได้ง่าย
โดยที่แบบเฮ้ยมันไม่ได้เค็มไปมันไม่ได้เผ็ดไปอะไรเงี้ย
ไม่เปรี้ยวไปอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็หมูสับของเขาก็โอเคนะคะคือมันแล้วแต่เจ้านะบางเจ้าก็จะเป็นกระดูกหมูบางเจ้าก็เป็นกระดูกซุปหรือกระดูกเอียเล้งแต่ว่าเจ้านี้จะใช้เป็นหมูสับก็แล้วแต่ชอบนะอร่อยดีเหมือนกันอยากแท้เท้าไก่ไหม
เออ อืม ไว้ก่อนดีกว่าพี่เริ่มอิ่มแล้ว
<laughs> นี่ กินมาสองภาคนะคะก็เริ่มอิ่มแล้วก็โดยรวมเรารู้สึกว่าเป็นไงชอบภาคกลางหรือว่าภาคเหนือมากกว่ากัน
ก็ตอบยากนะ
คนละแบบเนาะ
อืมมันคนละแบบอะ
คนละ feel กันเนาะ
ใช่
ถ้าได้อยากได้ feel แบบหนักๆข้นๆหน่อยก็อาจจะเป็นน้ำยากะทิบ้านภาคกลางเราแต่ว่าถ้าชอบ
อืม
light ๆเบาๆเนี่ยก็น่าจะภาคเหนือน่าจะถูกปากนะ
จริง มันต่างกันตรงภาคกลางนี่คือน้ำยามันไม่มีอะไรนะ
อืมอืมอืม
มันมีลูกชิ้นกับเนื้อปลานะแต่ถ้าภาคเหนือคือมัน
อ่าอ่าฮะ ใส่หลายอย่างเออ
คล้ายๆแกงเลยนะ เหมือนแกงอย่างหนึ่งเลยที่แม่งมีแบบ
แบบแกงหม้อใหญ่
ตีนไก่ เออมีตีนไก่มีเลือดมีอะไรให้เคี้ยวอะไรเงี้ยแต่ทางภาคกลางนี่มันก็มีแค่ลูกชิ้น
<laughs> อือฮึ อืม เป็นน้ำ
ให้เคี้ยวแล้วก็
กะทิ
เครื่องเคียงก็เป็นผักเหมือนกันกินที่ใต้อยู่ตอนไปถ่ายงานเขา
อืม
มีแบบกินกับไก่ทอดด้วย
อ่า
เออ
อ่าอ่าเหมือนที่เมื่อกี้บอกที่แบบคนใต้นิยมกินกับเครื่องเคียงพวกปลาท่องโกพวกลูกชิ้นปลากายนี่กินกับไก่ทอดด้วยใช่ไหมคะ
อืม ไก่ทอดใช่ใช่ใช่
นะเออก็นี่แหละค่ะก็ขนมจีนก็มีเสน่ห์แบบนี้เนาะแต่ละภาคมันก็หลากหลายจริงๆนะไม่ใช่ว่าแบบมีแต่ภาคกลางน้ำยากะทิที่เราเห็นกันทุกวันนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะลองกินนะคะ
อืม
ไปสั่งลองกินกันได้เลยนะกับร้านขนมจีนเจ๊เฉยสุขุมวิท71นะคะหรือว่าจะร้านขนมจีนร้านไหนก็ได้นะถ้าเกิดว่ามีร้านไหนร้านเด็ดแนะนำก็คอมเมนต์บอกเราได้นะคะ
ครับ
ส่วนถ้าใครอยากกินร้านเจ๊เฉยต้องทำไงพี่ล่าพี่ฮ้อย
สั่งผ่านไลน์แมนครับเข้าไปดูรีวิวก่อนพิมพ์เข้าแอป
อืม
Wongnai พิมพ์ว่าเจ๊เฉย
อืม
น่าจะมีนะน่าจะขึ้นมา
ใช่นะคะ
เออก็ดูถูกใจก็กดสั่งเลยครับอยากลองสั่งได้เลย
อืม ใช่เพราะร้านนี้เขามีครบจริงๆทั้งแบบเหนือกลางใต้มีหมดอีสานก็มีนะคะน้ำยาป่งน้ำยาป่ามีหมดนะเอาละค่ะก็วันนี้เราสองคนเอ้ยสามคนนะคะขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย